ดูยกที่3ครับ อ้าว เล็งไปที่ชกอัพ มังกรขาวท้าชนแล้ว อยู่ห่างนี่โดนเตะเจาะยาง เดินเร็วขึ้นแข้งซ้ายของพิทักษ์ชัย เตะซ้ายแทงเข่าขวา มังกรขาวตีเข่าใช้โครกเด้งเข่าใช้โครกอีก เอาละศอกมาก็ศอกคืนเข่ามาก็เข่าคืนตี ชุดนี้พอได้ครับชุดนี้พอได้ แยก อยู่ที่ระบบหายใจนะครับ เอาครับเริ่มโดนบ้างแล้วพิทักษ์ชัย มังกรขาวดัน ตี เล่งไป2 เมตร โดน 3-4 เมตร มังกรขาว มังกรขาว พิทักษ์ชัย มังกรขาวทีเขาใช้โครงที่เก่าเวลาเดิมย้ำบ่อยๆโอ้ยหายใจไม่ยอมสิโรราพายนอกไปในช่วงยกที่3นี่เองครับ พร้อม